โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ PHP Training นะครับ เป็น Basic PHP นะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของ Concept ในเรื่องของการ เขียนโปรแกรมนะครับ Concept ของการพัฒนาระบบนะฮะ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เรา ถ้าคนที่ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมเนี่ย ก็จะ เริ่มต้นแบบ มา เดินดุมๆมาเขียนโปรแกรมเลยนะครับ อันนี้ มันผิดวิสัยนะฮะ หมายความว่ายังไงครับ ถ้าเราอยู่ดีๆ เรามาเขียนโปรแกรมเลยนะครับ มาสร้างตารางเขียนโปรแกรมนะครับ ข้อเสียของ การทำแบบนี้นะฮะ ก็คือว่า นะครับ เราไม่ได้มีการวิเคราะห์ระบบก่อนนะฮะ อยู่ดีๆมาเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ทีนี้พอเกิดปัญหาในเรื่องของการปรับ แก้ไข Database แก้ไขฐานข้อมูล การเพิ่ม field การเพิ่มตารางเข้าไป การสร้าง relation เข้าไปนะครับ มันจะทำให้โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นเนี่ย ผิดพลาด หมายความว่าเราจะต้องทำการเขียนโปรแกรม ใหม่นะครับ นะฮะ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะพัฒนาระบบอะไรก็ตามนะฮะ ให้เราทำการวิเคราะห์ระบบออกมาให้ดีนะครับ ซึ่งก็มีหลักการที่ ในวิกิพีเดียนะครับ เขาก็ เป็นหลักการทั่วไปนะฮะ ตามหนังสือทั่วไปก็สามารถอ่านได้นะครับ ก็วางแผนวิเคราะห์ความต้องการออกแบบเขียนโปรแกรมทดสอบประเมิน นะครับถ่ายโอนข้อมูลนำไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ตัวนี้ก็จะ หมุนเวียนกันไปกันมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือ อันนี้ก็เป็นหลักการเฉยๆนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะฮะ ก็คือเราจะต้องทำการ วิเคราะห์ นะครับ การเก็บข้อมูล ทุกอย่างก่อนนะครับ วิเคราะห์ เงื่อนไขการทำงานนะครับ วิเคราะห์ ตารางเก็บข้อมูล วิเคราะห์เงื่อนไขการทำงานนะครับ ว่าระบบนี้ มีผู้ใช้กี่คนนะครับ มีกี่ระดับ แต่ละระดับเห็นอะไรบ้างนะครับ เก็บข้อมูลอะไรนะครับ แล้วก็ มีการเชื่อมโยงตารางอะไรบ้างนะครับ มีการเชื่อมโยง ตารางอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้มัน เพื่อให้ระบบที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นเนี่ยมันตอบโจทย์ ของ ลูกค้าหรือว่าของธุรกิจนะหรือเรียกว่าเป็น business rule มากที่สุดนะครับมากที่สุดนะครับ คืออย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเขียนโปรแกรมนะครับเขียนโปรแกรมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับหัวใจสำคัญของการพัฒนาซอฟต์แวร์จริงๆนะครับอยู่ที่ ฐานข้อมูลนะครับอยู่ที่การออกแบบฐานข้อมูลนะครับตรงนี้ให้ ผมเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราออกแบบฐานข้อมูลไม่ดีนะครับโปรแกรมที่เขียนขึ้นนะครับก็จะยากสลับซับซ้อนและก็ทำให้ อาจจะต้องแก้โค้ดนะฮะอาจจะมีบั๊กเยอะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือจะต้องทำการดีไซน์ Database ให้ดีก่อนวางโครงสร้างวาง Relation ให้ดีนะครับแล้วก็ เราถึงค่อย ไปเขียนโปรแกรมนะครับค่อยไปเขียนโปรแกรม นะครับนี่คือหลักการคร่าวๆนะครับในเรื่องของการ พัฒนา ระบบนะครับก็เดี๋ยวจะเห็นภาพกันต่อไปนะครับว่า ผมก็จะพาพัฒนานะครับ ในสไตล์ ที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวติดตามในวิดีโอชุดถัดไปเลยนะครับ